ขยับมาที่คุณภูมิธรรมกันสักนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะกลับไปคุณอนุทินอีกเนี่ยนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องที่โอ้โหเนี่ยนักการเมืองนะวันหนึ่งเขาก็นั่งกินข้าวกันชื่นมื่นนะคะ แต่วันหนึ่งเนี่ยนะคะพออยู่คนละฝั่งไปก็เย้ยกันไปซัดกันมาเอาเป็นว่าเอาที่คุณภูมิธรรมก่อนก็แล้วกันคุณภูมิธรรมเหน็บเสียดายนะพรรคประชาชนอยากเป็นรัฐบาลทำไมมีโอกาสแล้วไม่ทำถ้าเป็นเนี่ยนะอย่างน้อยวิโรจน์จะได้แสดงฝีมือเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหรืออย่างไหมสิริกัญญาเนี่ยก็จะได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแล้วก็ยังบอกอีกเนี่ยบอกโอ้โหดูสิเนี่ยหวังลมๆแล้งๆเลือกตั้งครั้งหน้าจะได้เป็นรัฐบาลหรือไม่คุณภูมิธรรมเวชยชัยแกนนำพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่าช่วงระยะเวลา4 เดือนในการเตรียมการเลือกตั้งจะเพียงพอหรือไม่ที่จะทำให้พรรคเพื่อไทยกลับมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งนายภูมิธรรมบอกว่าอยู่ที่ความเป็นจริงความเป็นจริงเป็นอย่างไรทุกพรรคก็ต้องยอมรับตามนั้นมี4 เดือนเราก็4 เดือนมีมากกว่านั้นเราก็มากกว่านั้นแต่ว่าไม่ใช่ประเด็นของเราเราพร้อมทำงานเต็มที่อยู่ที่คนเป็นรัฐบาลประกาศอะไรไว้กับประชาชนที่บอกพูดแล้วทำก็คงต้องทำและได้ยินว่าจะทำเร็วขึ้น คำว่าพูดแล้วทำหลายคนคงจำได้นะคะว่า <coughs> เป็นของพรรคสีอะไรนะคะคราวนี้พอถามถึงเป้าหมายของพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้าคุณภูมิธรรมบอกว่าก็เหมือนเดิมเราเป็นพรรคการเมืองอาสามาเป็นรัฐบาลเมื่อมีโอกาสเราก็ต้องทำงานเต็มที่ให้นโยบายเต็มที่เสนอประชาชนเพื่อให้รับรู้และเข้ามาทำงานนายภูมิธรรมยังเหน็บไปบอกผมเนี่ยนะเสียดายพรรคประชาชนเพราะว่าเขาอยากเป็นรัฐบาลอยากได้แสดงฝีมือเพราะถูกกล่าวหามาตลอดครั้งนี้เป็นครั้งที่เขาเนี่ยมีโอกาสเป็นรัฐบาลอยากจะเป็นกระทรวงแรงงานก็ได้กระทรวงมหาดไทยก็ได้หรือกระทรวงการคลังก็ได้เห็นมีการพูดอภิปรายไว้เยอะแต่ทำไมเมื่อมีโอกาสแล้วถึงไม่ทำนี่เป็นปัญหาที่เสียดายมากผมไม่รู้เขาคิดอะไรและไม่รู้ว่าโอกาสข้างหน้าจะได้เป็นรัฐบาลหรือไม่แต่ถ้ามีโอกาสแล้วทำไมไม่ทำทั้งที่เป็นเสียงข้างมากของรัฐบาลชุดนี้ถ้าจะเป็นอย่างน้อยคุณสิริกัญญาจะได้แสดงฝีมือเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณวิโรจน์ก็จะสามารถเป็นรัฐมนตรีกลาโหมได้แต่ว่าไม่เลือกปล่อยให้หลุดมือไปอยู่กับภูมิใจไทยอันนี้ต้องเป็นคำตอบให้คนเข้าใจว่าในเมื่ออยากพิสูจน์ตัวเองว่าไม่เคยทำและนำเสนอความเห็นว่าอยากลองทำและเมื่อมีโอกาสทำและทำได้แต่เมื่อมีโอกาสและไม่ทำก็จะไปหวังลมๆแล้งๆในการเลือกตั้งครั้งต่อไปผมก็ไม่รู้เหมือนกันต้องช่วยกันคิด เดี๋ยวคงมีโต้กลับมาแน่นอนนะคะแต่จะโต้อย่างไรเดี๋ยวเอาไว้รอดูแต่พอพูดถึงคุณภูมิธรรมคุณอนุทินออกมาซัดคุณภูมิธรรมเลยบอกเนี่ยนะใช้เรื่องเขากระโดงมาดิสเครดิตแล้วก็บอกว่าดีแต่พูดทำตัวเป็นฮีโร่หน้าจออ้าวคนนี้คุณภูมิธรรมโดนบ้างนะคุณอนุทินซัดคุณภูมิธรรมว่าอย่างนี้เลยนะคะบอกว่า นี่นะคะมีการสัมภาษณ์นะคะกรณีนะคะที่นายภูมิธรรมเวชยชัยอดีตรองนายกและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยบอกว่าปัญหาเขากระโดงไม่คืบหน้าเพราะมีนายอนุทินคุมมหาดไทยนายอนุทินหัวเราะเลยแล้วก็ถามกลับบอกว่าแกยังพูดแบบนี้อยู่เนาะแต่ก็ไม่เป็นไรเอาที่ท่านสบายใจนะคะผู้สื่อข่าวก็เลยถามบอกว่ากรณีที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าออกมาแก้ต่างเรื่องที่ดินเขากระโดงจะถูกมองว่าเป็นการปกป้องพรรคภูมิใจไทยหรือไม่นายอนุทินบอกว่ากระทรวงมหาดไทยออกมาแถลงแล้วว่าสิ่งที่นายภูมิธรรมและนายเดชอิศขาวทองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้แถลงข่าวไม่ตรงกับผลการประชุมเพราะฉะนั้นต้องไปถามท่านไม่ใช่มาถามตนเองกรมที่ดินแถลงข่าวเมื่อสัปดาห์ก่อนไม่เกี่ยวกับตนเลยเพราะก็ยังไม่ได้เข้าไปบริหารกระทรวงหรือรัฐบาลเลยแล้วก็บอกอย่างนี้ค่ะ <laughs> ว่าเราเนี่ยไม่ได้กลัวนะเพราะบอกไว้อยู่แล้วว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมายหากเขาดำเนินการตามกฎหมายได้เขาคงดำเนินการไปแล้วแต่ออกมา3 เดือนแล้วไม่เห็นทำอะไรเลยได้แต่พูดพอตัวเองทำไม่ได้ก็มาโทษคนอื่นมาโทษหาว่าผมเข้ามาแล้วทุกอย่างจะหยุดเรื่องยาเสพติดไปจับโน่นไปจับนี่ก็เดินตามผมทีมผมทั้งนั้นที่ตั้งมาอยากเป็นฮีโร่ทางหน้าจอเท่านั้นกล้าไปเหมือนผมหรือเปล่าล่ะลงพื้นที่ชายแดนแบบผมเนี่ยเคยไปหรือเปล่าไปจับยาเสพติดแถลงข่าวอยู่เสี่ยงกระสุนเสี่ยงลูกปืนเคยทำแบบผมไหมล่ะปากก็เอาแต่พูดไปเรื่องวาทกรรมนี่คุณอนุทินก็เลยว่าอย่างนี้นะคะยังไม่จบ พอถามอีกผู้สื่อข่าวบอกว่าถามว่าเป็นความพยายามจะดิสเครดิตหรือไม่คุณอนุทินบอกนายภูมิธรรมพยายามดิสเครดิตอยู่แล้วแล้วก็ทำมาตลอดเพราะนายภูมิธรรมอยากเป็นมท.1มาแต่ไหนแต่ไรจึงดิสเครดิตมาโดยตลอดนี่ผู้สื่อข่าวเขา quote คำพูดคุณอนุทินมาว่าอย่างนี้ จากคนที่เคยรักกันมาครั้งล่าสุดที่ผมเจอคุณภูมิธรรมยังกอดกันอยู่เลยแต่พอผมเข้าไปเป็นมท.1ก็เปลี่ยนเป็นคนละคนแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะเขาประสบความสำเร็จไป2 เดือนกว่า <laughs> นี่นะคะโหอย่ายอมกันนะคุณอนุทินนะพูดอย่างนี้คุณภูมิธรรมอย่ายอมเนาะใช่ไหมผู้สื่อข่าวเขาคงจะคิดในใจบอกเอ๊ะแล้วถ้าอย่างนี้เนี่ยเรื่องเขากระโดงจะทำยังไงเพราะมันเป็นปมประเด็นที่คุณ ภูมิธรรมเนี่ยนะคะเขาก็ยกมาโจมตีมาดิสเครดิตคุณอนุทินตลอด ส่วนหากว่ามีการอภิปรายประเด็นเขากระโดงในสภาคุณอนุทินก็บอกว่ายินดีที่จะตอบนะคะไม่ใช่ว่าไม่ยินดีที่จะตอบนะแต่ว่ามันก็คือต้องตอบนั่นแหละค่ะแล้วก็พร้อมด้วยที่จะตอบเพราะข้อเท็จจริงมันมีอยู่แล้วและฝ่ายที่จะพูดหรือชี้แจงก็เป็นฝ่ายข้าราชการประจำไม่เกี่ยวกับฝ่ายการเมืองค่ะ คุณอนุทินบอกว่าก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้เข้ากระทรวงและยังไม่ได้ติดต่อใครมีแต่คนติดต่อเข้ามาตอนที่ตนไม่อยู่ก็หายไปหมดแต่ตอนนี้มีคนมาดักรอเลยไปไหนมาไหนก็มาดักรอก็ไม่ได้ถือโทษโกรธแล้วก็ไม่เหมือนนายภูมิธรรมนะที่เข้ามาฟาดแล้วก็หมดเลยอันนะคะฟาดสเละหมดเลยนะคะแต่สำหรับตัวเองเนี่ยไม่มีหรอกมีแต่คำว่าให้อภัยแล้วก็ร้องเพลงเบิร์ดกับฮาร์ทที่ชื่อว่าลืมค่ะนี่รัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีของไทยนะคะร้องเพลงลืมแล้วนะคะดูสิคะเนี่ยการเมืองมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ